Yeah. Thinking that I'm too pumped, yeah. getting caught with a few thoughts. Cause, Cause I'm, I'm about too lost. To speakers can't even handle me. Giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, but motivated by enemies. Setting up shops so everybody remember me. And though I am not going through life regretfully, I'd rather work non stop. What they call incessantly, than want some more jobs just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy. I'm getting the forgotten soul, so stop. โอเคสวัสดีครับน้องวันนี้ก็เป็นวันที่รอคอยครับเราจะไปจัดช่วงล่างของอ่านาปักเคน้อยคือไม่ใช่ช่วงล่างนะแค่ล้อกับโชกนะครับเพื่อให้มันแบบขึ้นรูปได้ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปะใส่ล้อกับยืดโชกกันใสวัสด,ด,ด,ดีครับแนี่ยอยู่ร้านช่างดีแล้วอันนี้เป็นตัวยืดโชกมันใส่ตรงไหนครับพี่เดน,นี่ข้างในแล้วด ่่่าาาาีเขขใให้้มสงงลยึดข้างล่างเหรอใช่น่าจะใช่เลยน่าจะใช่เดี๋ยวต้องลองลื้อดูนะครับแต่ไม่มีใครเคยยืดนะครับนี่เราจะถอดล้อเปลี่ยนล้อกันเมื่อไหร่หรือเมในเมื่อเราไม่ใส่คัตเดี๋ยวเราน่าจะต้องมาเล่นกันตรงสเตอร์กันแล้วมั้งสเตอร์หลังมันเท่าไหร่สามสิบป่ะสามอันนี่ถูกสามสิบ ิท่านตีบเองได้่ได้เกินไปอีกคนเดิ่มไหมอันนี้เกือบเดิมๆมันสเปคกสามสิบเองเลยพี่ดีใช่ได้ดีครับเพราะว่าเดี๋ยวดูก่อนว่ารถหน้าอะไรดีตกตล่ะตกลแล้วเออหายตัวอีกแล้วโดนอะไรนะพายุหรือดูร้อนนี่ยเอาแบบมันมันเอามันมันเอามัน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 ก็ ต่ำกว่าทักสามเศษเลยโอ้โหแปดฟันเลยเหรอใช่มันก็โค้กแกะนะอันนี้มันๆนี่คือแบบบุ๊บๆลอยเลยไม่ต้องคัดไม่ต้องใช้เลยมันมันก็โค้กแกะนะใช่มันเป็นเหล็กนะมันไม่ค่อยหักหรอใช่แต่ว่ามันเนี้ยมันรู้มนกินไปแล้วฟันเริ่มนั้นกาะมณกิน จะเปลี่ยนรถไม่ได้เปลี่ยนเลยบ้างเนี่ยอั้รก็ไม่ได้เปลี่ยนตั้งแต่บำรุงนั่นแค่ถ่ายน้ำมันเครื่องนี้ตุ้มตุ้มสตือเราก็ใช้ของเดิมก็ได้มันจะได้แข็งจะได้แข็งหน่อยนีก่ก็ไปเสี่ยงกับตัวเสี่ยงกัะดุมเ <laughs> ล้ะพ็จะแตกไม่แตก <laughs> So that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Trunk off the goose. Yeah. Thinking that I'm too black. Yeah. Getting caught with a few thoughts. Cause, Cause I'm, I'm too off, Speakers can't even handle me. Yeah. Giving what I got, nobody to drain my energy. And I will never stop. I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And now I am not going through life regretfully. I'd rather work now. Stop, but they call incessantly. They want some more jobs to live life pleasantly. I already got lost in my mind, not a fantasy. I'm in it with soul, so stop dropping roll. You lost all control and pop off your ball. I got what I fold. I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, yeah. knock, knock, she yeah. hold. shit, yeah. talk to close. I ain't stopping, though. It's hip hop, you know. what is it rock and roll? I'm not dropping, though. No, my pockets grow. You can't stop the show. Also get up. So let me break, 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 break it, it all down for you. I never give it up, I never know. It. I'm gonna take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't never going it. So let me break. break, break, break it all down for I you. I ain't never giving up, I ain't never you know. I'm gonna take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I, oh, yeah. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. ไม่ถามคันขาวเขาเล่นสตูร์เบอเลยโอ้คันขาวมีคัตที่ทำคัตหมดเลยแต่เหมือนเครื่องเครื่องก็ทำแต่ลูกไม่โตมากเนี่ยผมไม่ค่อยอยากกลับในพวกนพี่ทเไมพอดีเลยชิมๆในนี้ไม่รู้อะไรนะเมื่อกี้ถาดมชินมนยังไงไม่รู้เนี่ยครับอันนี้บอกข้างข้างในบอกข้างหนน้ำตาจะไหล ตรงเนี่ยเหรอตรงน็อตน้อยเนี่ยเหรอโอน้นละฮะเร่องหนึ่ผมแกเล็กกับหัวผมใหญ่นะปกติมันจะอยู่นี่ครับพี่ดีตัวเก่าเนี่ยอันใช่ครับเร่ยเนี่ยตัวหัวต่อเนี้ยอันี่คือะต่อขึ้นมาสองมันตั้งสูงขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่าแต่มันมีสูงสุดแค่สองนิ้วครึ่งนี่เดี๋ยวน้ำมันถ้าต่อแล้วน้ำมันจะรั่วง่ายป่ะพี่ดีมันเพิ่มช่วงยุคป่ะพวกเนี้ยเอ้ยไม่ช่วยไรเพิ่มไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว แต่มันสูงขึ้นแล้วมันมีผลอะไรผลเสียไม,มไม่มีนะไม่มีใช่นะไม่มีที่เขาบอกว่าถ้าอย่าต่อเยอะเกินมันมีผลเดียเด๋ยวเดี๋ยวตีนช็อคลวอะไรอ๋อคือเกณฑ์อะเกณฑ์มันจะอยู่ในกระบอกนด้น้อยลงอ,อย่างอย่างเนี้ยเกณฑ์เกณฑ์มันอยู่เนี้ยสุดประมาณเนี้ยเกณฑ์มันจะอยู่ได้เต็มประมาณนี้ใช่ไหมเรานม่ขึ้นไปอ๋อ,นนอ,อ,กกอ แกมันก็แกมก็จะผูกมายาวขึ้นทีนี้มันก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้แล้วก็มีสิทธิ์รั่วง่ายก็คือมันเหมือนแบบมันอยู่ในกระบอกอยู่ในกระบอกน้อยเกินแล้วนี่มันเหมือนยึดให้ตัวได้มากกว่าเดิมไงเวลช่วงรอกระแทกช่วงอะไรอย่างเงี้ยปกติมันก็จะอยู่ประมาณนักครึ่งกระบอกประมาณนั้นไปครับเดี๋ยวเราไปรอดูอันนี้เจ้าเดิมยังไม่เติม น,นี่เติมน้ำมันโชค๊คใช้อะไรนะไฮโดรลิกเลยแหละไฮโรลน้ำมันไฮโดรลิกมันจะไม่ค่อยเป็นฟองไฮโดรลิกออยขาได้ที่ร้านรถไถ <laughs> ซื้อร้านรถไถมาเ <laughs> <laughs> ดี๋ยวเปรอดูว่ามันจะสูงแค่ไหนตอนใส No questions in my own section And they still disconnected Cause their mind's been infected And they're filled with objection Too filled for recollection So we're losing all attention They don't know I'm in contention Cause I'm gaining their attention Cause I'm making a connection Lyricism and aggression Got me feeling my ascension In my passion, my profession I'm attacking my obsession Taking action and progressing uh, I go off on the enemy That's what makes them scared of me Make my plans carefully Then execute them daringly They say I act recklessly But that's why I'm effective See you can't predict my tendencies I offer no transparency Some people think I'm lost Others think I'll be a legend โอเคครับมาดูน okay, ี่ทรงล้อ14ล้อหน้า14ล้อหลัง12นะครับยาง แปดสิบทับร้อยทั้งสองทั้งสองเส้นครับทรงเป็นไงครับมันเราทำกันออกมาแล้วก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมใช่ไหมมันเหมือนไม่มันเหมือนไม่สูงใช่ไหมแต่แต่ให้สังเกตจากนี้อานี่นะมันสูงขึ้นเยอะอยู่มันไม่เหมือนรูปที่รีวิวเลยไม่เหมือนด้วยคันขาวอ่ะรู้สึกทำไมคันขาวมันดูสูงสูงแต่นี่คือถามจากเจ้าของเลยนะครับคันขาวก็บอกว่าเนี่ยล้อเท่ากันยางเท่ากันเลยแต่ก็ เดี๋ยวลองฟิลดูแล้วกันว่าเป็นยังไงครับไปลองฟิวกันก่อนอะไรโชคยังโชคเดิมนะครับนั่นก็แค่อายืดสองนิ้วแล้วก็ใส่ไล่น้ํามันใหม่เดี๋ยวต้องไปเทสก่อนว่าพอดีไหมใช่ครับขัางดีอันนี้<ช>ก็ต้องเทสกับคนขับเองใช่น้ำหนักคนขับนั่งมันมันมันแล้วโชคหลังอ่ะมันเซตได้ปะไม่ได้โชกเดิม,มดโชคเดิมเซใหม่ไล่โอเคเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงชโชคหลังมันโยบอยู่แล้วรถพวกนี้ เพื่อโดดต้องลองไปโดดปะต้องลองไปโดดก <laughs> ็แตก <laughs> ดุมแตกแน่ๆโอเคครับวันนี้ก็จัดทรงเรียบร้อยขอบคุณช่างเดีมากครับผมนี่รับจัดทรงให้แต่เดี๋ยวยังไม่จบครับเดี๋ยวลองไปเทสตก่อนว่าอะไรมันเพอร์เฟกต์ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับเปลี่ยนกันอีกทีนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนครับฝนฟ้าขนองสามทุ่มแล้วด้วยเคร์เปล่ยวออเหงลเครียดไม่งั้นนะ จัดหนักตัวนี้โอเคครับฝากไว้ทานี้เดี๋ยวไว้ไปขี่ให้ดูคลิปหน้านะครับว่าฟิลมันเป็นยังไงกับฟิลเดิมครับไปวันนี้ฝากฝากร้านชั้นเดย์นะครับรับซ่อมมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกรุ่นไม่ว่ารถบ้านรถวิบากเอาหมดครับตอนนี้ <c oughs> ไปบา,บายบๆครับทุกคนบา,บายๆสวัสด <c oughs> ีครับสวัสดีครับ